ตวัดพู่กันไม่กี่ทีค่ะได้วาดรูปเนี่ยให้เราเห็นนะสุดน่ารักเลยค่ะเป็นรูปอะไรแม่ไก่กับลูกเจี๊ยบนะคะแต่อาจจะใช้เวลาหลายนาทีหน่อยเพราะว่านักวาดตัวน้อยน้องสกิลปณัฐธรฟักทองไม่ค่อยจะอยู่นิ่งเท่าไหร่ค่ะมีคุยมีเล่นบ้างนะคะพักกินขนมตามสไตล์เด็กวัยกำลังซนค่ะอันนี้เพิ่งจะอายุห้าขวบไปหมาดๆเองเมื่อวันปีใหม่นะคะแต่ว่าน้องสกิลมีนิทรรศการเป็นของตัวเองแล้วล่ะค่ะใช้ชื่อว่านิทรรศการภาพวาดครั้งแรกของสกิลรวบรวมผลงานกว่าร้อยรูปตั้งแต่ตอนสามขวบนู่นนะคะที่ยังแค่ขีดเขียนเป็นเส้นอยู่จนมาเป็นภาพวาดเวอร์ชันล่าสุดที่มีทั้งการลงสีและก็เล่าเรื่องด้วยซึ่งทั้งหมดนี้ค่ะน้องสกิลที่มีพรสวรรค์และ skill ในงานศิลปะสมชื่อไม่เคยเรียนจากที่ไหนเลยค่ะแต่เป็นการฝึกฝนและก็เรียนรู้ด้วยตัวเองล้วนๆเพราะโตมากับธรรมชาติที่บ้านเกิดจังหวัดนครสวรรค์ค่ะเห็นต้นไม้ใบหญ้าเห็นสัตว์ต่างๆมาตลอดจนซึมซับมาถ่ายทอดเป็นภาพวาดที่วาดบ่อยที่สุดตัวนี้แหละค่ะน้องไก่นะคะแทบจะกลายเป็น signature ไปแล้วค่ะบวกกับการ support จากครอบครัวที่ใช้เวลาช่วงก่อนเข้าโรงเรียนนะคะในการให้อิสระลูกได้ลองเล่นแบบเต็มที่ไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์หรือว่าบังคับนะคะว่าน้องสกิลจะต้องวาดรูปอะไรหรือว่าทำในสิ่งที่เกินวัยค่ะ
สนุกดี คิดแล้วก็วาด เป็นพันๆตัว และโกดังนี้เกือบเป็นไก่หมด ลูกเจี๊ยบก็มี แมวก็มี แมวที่กับลูกเจี๊ยบก็มี แมวกกลูกก็มี แมวล้วนเยอะมากก็มี
เริ่มแรกเราไม่ได้ อ่า ให้เขาวาดเป็นรูปเป็นร่างนะครับ เราแค่ให้เขาเล่นกับสี ก็เราก็เหมือนว่าประมาณว่าอุทิศผนังห้องหนึ่งห้องเลยให้เขาแล้วก็เอาสีมาวางให้ ให้เขาได้ขีดเขียนเนาะ เริ่มแรกเขาก็วาดแบบเป็นวงกลมๆอย่างเดียว เราก็ไม่ได้ตั้งใจอะไรให้เป็นรูปเป็นร่างให้มาก เราก็ปล่อยเขาเล่นกับสี คุณแม่เขาก็พาเล่นกับสีเนาะ พาเล่นกับสี อ่า ใช้มือมั่ง ใช้ดอกไม้มั่งอะไรมั่งมาเล่นกับสี
จุดเริ่มต้นนะคะที่มาจัดนิทรรศการได้ก็เพราะว่าผลงานมีความพิเศษเฉพาะตัวของน้องสกิลค่ะคือไปโดนใจคุณตาหรือว่าอาจารย์มกุฎอรดีนะคะจึงได้เข้ามาเป็นสมาชิกที่อายุน้อยที่สุดของโครงการวิธีสมุดบันทึกค่ะเป็นโครงการเฟ้นหานักเขียนกวีนักแปลนักวาดภาพประกอบรุ่นเยาว์ของสำนักพิมพ์ผีเสื้อนะคะคุณตาก็มองว่าหายากแล้วค่ะที่จะเจอเด็กที่มีฝีมือและความสามารถในวัยเท่านี้และอยากส่งเสริมค่ะและก็ร่วมผลักดันให้ไปได้ไกลซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก่อนที่จะมีนิทรรศการน้องสกิลเคยรวบรวมผลงานตีพิมพ์หนังสือมาแล้วค่ะชื่อว่าพระอาทิตย์ของเธอพระอาทิตย์ของฉันที่น้องสกิลเขียนและวาดภาพประกอบเองทั้งหมดและก็ได้รับเกียรติบัตรในฐานะผู้ประพันธ์หนังสือและผู้วาดรูปประกอบนะคะกับประกาศนียบัตรออกแบบปกหนังสือจากกระทรวงวัฒนธรรมด้วยค่ะ
ทางคุณแม่เขาเขียนเขาเขียนคำ เรื่องเล่า ส่งส่งให้กับคุณตาเนาะคุณตามกุฎ แล้วคุณตามกุฎก็ให้เขาเขียนไปเรื่อย จนวันหนึ่งคุณตามกุฎ ไปหาสกิล แล้วก็ให้สกิลลองวาดรูปคุณตา คุณตาเขาเป็นคนเห็นแววเนาะมันก็มีความภาคภูมิใจอยู่อยู่ในตัวอยู่เหมือนกันเนาะว่าอ่าอย่างน้อยลูกเราก็ได้มีนิทรรศการของตัวเองตั้งแต่อายุยังน้อย มี คนสนับสนุน
คือรูปทุกรูปเนี่ยมันถูกต้องหมดนะครับในทางศิลปะการจัดวางการใช้สีการลากเส้นการอะไรต่างๆอะไรมันถูกต้องหมดมันเหมือนกับคนที่เรียนมาเป็นเวลาเป็นสิบสิบปีอะ แล้วแล้วจะอธิบายอย่างไรเพราะว่า ไม่มีใครสอนเขาสอนก็ไม่ได้เพราะว่าเด็กยังไม่รู้เรื่องเราจะสังเกตเห็นว่าในขณะที่ผู้ใหญ่พูดกันสกียังอยากจะเล่นอยู่เพราะว่าวัยมันวัยมันเป็นวัยเล่นวัยเท่านั้นแหละพอถึงเวลาที่เขาวาดรูปเขากลายเป็นอีกคนหนึ่งนะครับเขาตวัดแปลงได้ชนิดที่เด็ดขาดมากก็เริ่มต้นจากวาดรูปเล็กๆก่อนกระดาษ เอ สี่ ธรรมดานี่แหละ แผ่นหนึ่งไม่ไม่ถึงบาท แต่ว่ามันค่อยๆขยับขยายขึ้นในที่สุดก็กลายเป็นรูปใหญ่ผมคิดว่าถ้ามีกระดาษแผ่นใหญ่กว่านี้สกิลก็อาจจะวาดได้ฮะวาดได้
ยังทยอยวาดรูปเก็บไว้ทุกวันค่ะ เพราะยังพอมีเวลาให้วาดได้เต็มที่นะคะ ก่อนที่น้องสกิลจะเริ่มเข้าโรงเรียนแล้วในปีนี้ค่ะ แต่ว่าจะวาดรูปเกี่ยวกับอะไรบ้างต้องรอลุ้นแล้วก็ติดตามกันนะคะ ซึ่งถ้าใครอยากเห็นฝีมือวาดรูปของนักวาดรุ่นจิ๋วแบบสดๆ ยังสามารถไปดูได้คุณผู้ชมคะนิทรรศการที่ว่านะคะ ภาพวาดครั้งแรกของสกิล น้องสกิลจะมาวาดรูปให้ดูอีกรอบหนึ่งวันเสาร์อาทิตย์หน้านะคะ ส่วนนิทรรศการจะจัดแสดงถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สถานที่คือกาลิเลโอเอซิสถนนบรรทัดทองค่ะ